ไหนเมื่อกี้เห็นรองอบจอยู่ ท่านรองอบจ
อ๋ออยู่ข้างในแล้วเมื่อกี้เข้าไปแล้วค่ะ ลองเสรีนะคะ
จะข้าพูดเป็นมีบันได จะได้ตอบเหมือนกันดูที่ตอบตรงไหนบ้าง มาดู ตอบตรงไหนบ้าง
ไม่ทันเห็นใคร
แกออกไปแล้ว
ทำตรงนี้ให้ เช่นลื่นตาแต่หมายว่าไม่มีอะไรที่
เวลาข้างบนมีคนเยอะ เวลาคนไป ข้างบน แล้วท่านบอกมีเสรีเหมือนกันเพื่อน ลูกน้องท่านสามารถตามได้หมด ท่านบอกว่า72เนี่ยไม่ช้าไม่นานมันจะไป เพราะมันถึงเวลา ที่เขาได้บุญได้กุศลได้บารมีเขาจะไป ผมก็ถามบอกว่าแล้วไม่เหงาเหรอเนี่ยลูกน้อง ก็ไม่กังวลถึงเวลาที่เขาต้องไป